Come with me, come with me. Gonna let it go tonight. All I want is you. Thousand shades of blue, dancing in your eyes.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับเจ้า Nissan Almera นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีของเราค่ะ และสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจอยากใช้เงินดาวน์น้อยนะคะ พร้อมกับออปชั่นดีๆ รถดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถ inbox ทักหาแอนได้เลยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ มีดาวน์เริ่มต้นตั้งแต่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยังไม่หมดนะคะ วันนี้ค่ะแอนจะพาคุณลูกค้ามาพบกับการรีวิวนะคะ ในส่วนของตัวรถ Nissan Almera คันนี้นะคะ ว่ามีออปชั่นจุกๆยังไงบ้างนะคะ และของแถมจัดหนักจัดเต็มยังไงบ้างนะคะ ไปพบกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ Nissan Almera รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ แต่ว่าราคาเริ่มต้นนะคะของ Nissan Almera ค่ะ อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ คือดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หรือเลือกรับในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบแปด งวดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะในส่วนของออปชันรถคันนี้ค่ะ มีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ซึ่งจะเป็นลายแบบหรูๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีของเขานะคะจะมีทั้งหมด เก้า สีเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ จะมีทั้งแบบใส่ชุดแต่งแล้วก็ไม่ใส่ชุดแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกสรรกันได้เลยนะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าในส่วนของตัวบอดี้เขานะคะ นั่งได้สบายมากเลยค่ะ เนื่องจากห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะคะ เหมาะแก่การขับใช้รถในเมืองแล้วก็ขับทางไกลสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี นะคะเทอร์โบค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ สามารถเติมเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ก็คือจะมีในส่วนของเตือนจุดอับสายตานะคะ เตือนขณะจอดค่ะเตือนเมื่อรถนะคะออกนอกช่องทางค่ะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบนะคะเซ็นเซอร์เตือนแรงดันลมยางให้ด้วยค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ม่านถุงลมนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อกค่ะ ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ ก็คือในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยคือจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องโดยสารเนี่ยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากว้างสบายนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย พวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบล็อกความเร็วให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะคอนโซลเกียร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยคือออกแบบมาได้หรูหรามากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาด้วยวัสดุนะคะ เบาะหนังสังเคราะห์สีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีจุดชาร์จแบตให้กับคุณลูกค้าทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การเดินทางมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว Nissan Connect นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto Play ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Wireless Charger นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบระบบ Push Start นะคะ กุญแจจะเป็นแบบกุญแจอัจฉริยะนะคะ ด้านท้ายรถของเขานะคะ ที่เก็บสัมภาระอเนกประสงค์ท้ายรถค่ะ บอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กว้างขวางนะคะ รองรับได้ทั้งถุงก๊อฟกระเป๋าเดินทางนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของกระเป๋าเดินทางใหญ่ ๆ ได้เลยค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถ Nissan Almera รุ่นนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้ข้อเสนอดีๆกับเรานะคะ สามารถโทรหาแอนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ แปด เจ็ด หก สี่ เก้า หก แปด นะคะ แอนค่ะ ยินดีให้บริการนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรายละเอียดนะคะแอนจะทิ้ง inbox นะคะ ไว้ที่ช่องแชทค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์พร้อมกับช่องทางการติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะทักหาแอนได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถคิดถึงแอนค่ะ ให้แอนได้ดูแลนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Come with me, come with me. Gonna let it go tonight. All I want is you. Thousand shades of blue, dancing in your eyes.